สวัสดีครับอุ้ย
เจ้า
อุ้ยอย่างอยู่
ยิงฝ้ายเจ้า
อีดฝ้ายกะ
ยิงฝ้าย
ยิงฝ้ายอหย่างต้องยิงตัวอ่ะ
ยิงแล้วเอาไปปั่นเป็นเช่นแหม
อ๋อกะยิงเพื่อจะไปปั่นเป็นเส้นกะ
เจ้า
แล้วสมัยก่อนก็ใช้แบบเบี้ยกะอีกยิงเนี่ยกะ
อิดยิง
ยิง อ๋อ
ผัวนี่นุ่ง
ครับ
ได้ผัวกับเพื่อปั่นฝ้ายแต่ก่อนน่ะ
ครับ ครับ
ปั่นฝ้ายกับบ่าวมาเอียว
สมัยก่อนนี่นะบาวไม้เอว
สมัยก่อน มันมีผ้าขาย
ครับปั่นคนเดียว
ปั่นโตคนเดียว
แล้วอุ้ยจื่ออุ้ยหยัง
แม่อุ้ย
แล้วอยู่บ้านไหน
แก้วนาบ้านตองฝาย
บ้านตองฝาย
บ้านตองฝาย
แล้วปกติอุ้ยต่อเตก่อน
ต่อ
ต่อเตเนาะ
เจ้า
อ๋อต่อตั้งแต่เป็นสาวๆน้อยๆแล้วเนาะ
สาวน้อยๆบ่าวมาเอียว
บ่าวไม่เหี่ยว
แม่ได้ผัวก็ก็ปั่นฝ้าย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่าสมัยเมื่อสาวน้อยนี่
ได้แฟนได้ผัวแต่เมื่อสมัย
สมัยเมื่อเป็นสาวน้อย
เป็นสาว
แล้วแฟนอุ้ยปออุ้ยมาจีบอุ้ยเมื่อปั่นไฟ
เมื่อปั่นฝ้าย
อ๋อแล้วแล้วปออุ้ยเป็นจีบอะไรอ่ะ
มาจีบ
เปิ้นเปิ้นเปิ้นมาเอวทุกวันก่อน
เอี่ยว เอี่ยวทุกวัน
เอวทุกวันเลย
เปิ้นเปิ้นดีดป้ายกับ
รีดฝ้าย
มา
เออครับเป็นอย่างครับได้เลยครับถามได้เลย
<laughs>
อันนี้เปิ้นแปลงให้มันปองเนี่ยกะครับ
แปลง น้ำมันปอง
แล้วก็เอาไปปั่นเนี่ยกะ
ไปปั่น
อ๋อ
ต้องยิงเขาชุกชุกบะชุกปั่นบะเป็นเช่นเช่นบะงาม
มันเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วเอาไปดีดให้มันเป็นนี่
เอออีดอีดท่านแล้วก็เริ่มเป็นนี้บะได้ดีดเตื้อนี้
อันนี้อันนี้ไม่ได้ดีดอ่ะ อ่า
แล้วก็จะพอดเป็นหางไป ปั่น
She used the equipment to like uh,
<laughs>
to make this cotton from like uh, no air inside, make it like bigger. Uh, yes.
แล้วมี
If if
ฮะ
แล้วแม่มีลูกกี่คน
she not do that, this one cannot spin.
สามคน
สามคนมีหลานแล้วเนาะ
สาม
This this one,
ป้า
yeah.
ป้าใจสองแม่ยิงคนหนึ่ง
Yes.
อ๋อครับ
Yes.
อื ม
If it's like this,
เปิ้นเป็นครอบครัวไป แล้วลูกอ่ะอยู่สองคนกับพ่อ
it's not ready for spinning.
ครับ
This one, it make uh, spinning to
อยู่สองคนกับพ่อ
อยู่ สองคนกับพ่อ
be thread easily.
ก็ผัวนะ
ครับ อืม ถ้ายิงไฟเสร็จเรียบร้อยเอาไปไหนต่อ
เอาไปต่อเลย
ไปต่อเนาะ
ไปต่อ
อืม
เป็นผ้าเป็นผืนไปย้อมสีย้อมสีก็
ครับ
ต่อตัดเสื้อตัด เตียว
อ๋อครับผม
<laughs>
ขอบคุณอุ้ยนักๆเลยครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ